สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำน้ำพริกหนุ่มครับนี่ ขั้นตอนไม่ยากครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง จี่ครับ บ้านผมเรียกจี่ หอมแขก หอมแดงก็ได้ครับ แล้วก็พวกพริก กระเทียมครับ นี่เรียบร้อยไปแล้วครับ พริกหยวก พริกหยวกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หอมแขกครับ ใส่ แล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมด นี่ครับ แล้วก็บั้งครับนี่ หอมแดงหอมขาว นี่ครับ แล้วก็มาโขลก ใส่หอมแขก หอมแดง กระเทียมตำ ทำพวกนี้ให้แหลกก่อนครับ ค่อยใส่พริกหยวกลงไปครับ ต้องเอาลงข้างล่าง ตำ หลังจากเราตำกระเทียมหอมแดง หอมแขกเรียบร้อยแล้วครับนี่ แหลกแล้ว นำนี่ครับ พริกหยวกที่เราหั่นไว้ปอกเปลือกไว้ ใส่ลงให้หมด ตำครับ เดี๋ยวค่อยปรุงเกลือกับชูรส แค่นี้ก็ใช้ได้ครับ ตำให้แหลกก่อน ตำไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ปรุงใส่เกลือไปแล้ว เพิ่มรสดีหน่อย ให้มันนัวๆ เอ้ย ผงชูรสครับพูดผิด อีกนิดนึง เดี๋ยวแซ่บ เรียบร้อยครับ คนอีกหน่อย นัวๆ ลองมาม่าครับนี่ เรียบร้อยครับ สุดยอด เดี๋ยวขอไปลวกผัก ลวกผักแก้มครับ นี่ครับ แล้วแล้ว กับไข่ต้มครับ ผักลวก เดี๋ยวแม่บ้านจะทอดไก่แกล้มด้วยครับ กินกับน้ำพริกกับลำๆ เหมาะๆ เอานี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใผบ่มักข้าวเหนียวก็ข้าวเจ้าก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับ แกล้มครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมด้วยไก่ทอด มา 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 ลำๆ เหมาะๆ ครับ เอาแล้วครับ มาว่ากันเลยครับ นี่ ลำๆ เหมาะๆ ครับ ไข่ต้ม กับไก่ทอดครับ แกล้มด้วยน้ำพริกหนุ่ม นี่ครับ ผักลวกครับ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้นะครับเด้อ มา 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 ท้ายนี้ก็ฝากซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ